มาดูอีกหนึ่งตัวช่วยสำหรับร้านค้ากันบ้างนะคะคุณผู้ชมคือตอนนี้เนี่ยในฝั่งของ TrueMoney เนี่ยเขามีการเปิดตัวเป็นมินิแอปออกมา ที่จะมาช่วยร้านค้าทำให้คุณเนี่ยบริหารจัดการร้านบวกกับลูกค้าบัญชี Account ต่างๆเนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ มาดูรายละเอียดกันค่ะ TrueMoney ต้องยอมรับว่าเป็นผู้นำด้านบริการ Electronics Payment ชั้นนำในอาเซียนเลยก็ตอกย้ำนะถึงความเป็นซูเปอร์แอปนะคะ ล่าสุดเนี่ยก็คือเปิดตัวบริการใหม่ที่เรียกว่า Membership Mini Program เป็นเหมือนกับมินิแอปบน TrueMoney Wallet ค่ะ เขาจะมาพร้อมกับแพลตฟอร์มในการจัดการระบบสมาชิกครบวงจรสำเร็จรูปด้วยสำหรับร้านค้า ช่วยบริหารจัดการลูกค้า ช่วยเพิ่มยอดขายได้ ขยายฐานลูกค้าใหม่ๆได้ ยกตัวอย่างฟีเจอร์ เช่น มีเรื่องของการสมัครสมาชิกในคลิกเดียว หรือมอบคูปองส่วนลด และสะสมคะแนนอัตโนมัติจากการใช้จ่ายด้วย TrueMoneyWallet ได้ ก็เพิ่มช่องทาง นอกเหนือจากนี้เป็นเครื่องมือที่ทำให้ร้านค้าได้รับข้อมูลลูกค้าค่ะ เราจะเข้าถึงพฤติกรรมการใช้จ่ายของลูกค้าได้ และที่สำคัญคือคุณสามารถสร้างแคมเปญการตลาดที่ตรงใจกลุ่มเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ก็ขยายฐานลูกค้านะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกลุ่มผู้ใช้ TrueMoney ก็มีมากกว่า สิบเจ็ด ล้านคนแล้วด้วย
คุณนิรันดร์ฟูวัฒนานุกูลค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัท TrueMoney จำกัดประเทศไทยบอกเลยนะคะว่าช่วงทดลองให้บริการนี้นะคะ ก็ช่วยให้ร้านค้าชื่อดังกว่า ยี่สิบ ร้าน ทั้งในกลุ่มของฟู้ดก็คืออาหารนะไม่ว่าจะเป็นกาแฟมวลชน ซูกิชิ เบรดทอล์ก เอ แอนด์ ดับเบิลยู หรือว่าจะเป็น Taco Bell เพนกวิน กินชาบูนะคะแล้วก็ทิมโฮวาน รวมไปถึงกลุ่ม non-food นะคะก็ได้แก่เนลอิโตเกียวแอชรีเอเพก Easy Cut ก็มีสมาชิกลูกค้าเพิ่มผ่านแอปนี้ไปแล้วกว่า สี่แสน รายเป็นตัวเลขที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ยังพบสถิติด้วยค่ะว่าลูกค้าที่เป็นสมาชิกของมินิแอปนี้นะคะ มียอดการใช้จ่ายต่อร้านนะ ที่ร้านต่อเดือนเนี่ยมากกว่าลูกค้าที่ไม่เป็นสมาชิก
อืม
ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แถมมีอัตราการกลับมาใช้จ่ายในเดือนถัดมามากกว่าลูกค้าที่ไม่เป็นสมาชิก สามถึงสี่ เท่า
ค่ะ ก็เห็นว่าตั้งเป้าเอาไว้นะคะว่าภายในสิ้นปีนี้จะขยายบริการเข้าถึงร้านค้ากว่า ห้าร้อย ร้านค่ะ แล้วก็ช่วยให้มีการสมัครสมาชิกรวมกว่า สอง ล้านรายผ่านแพลตฟอร์มนี้ คือสิ่งสำคัญเนี่ยหลายคนก็อยากจะได้ลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเกิดจะมีตัวช่วยที่ทำให้การเข้าถึงลูกค้าเป็นเรื่องง่ายก็น่าจะดี
ค่ะ
ที่สำคัญคือมันไม่ใช่แค่ว่าใช้จ่ายรอบเดียว แต่ว่าโอกาสที่ลูกค้าจะกลับมาใช้ใหม่มีการใช้จ่ายซ้ำเนี่ยก็เห็นตัวเลขชัดเจนมันก็เพิ่มขึ้นด้วย
ใช่ เดี๋ยวนี้ไปไหนนะ ก็จะมีคนบอกว่าใช้จ่ายผ่าน
ค่ะ
True Money Wallet ได้แต้มเพิ่มแบบนั้นแบบนี้ คือไม่ใช่เฉพาะแค่ใน
ค่ะ
เซเว่น อีเลฟเว่น คือเราไปใช้จ่ายหรือไปร้านอาหารก็สามารถใช้ True Money Wallet ได้ด้วย
ใช่